เอาละครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Super Goodie นะครับ โดยในเทปนี้ฮะเรามีหมวกอีกหนึ่งใบนะครับมารีวิวให้ได้ชมกันนะฮะโดยหมวกที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับได้แก่หมวก Nexx ครับผมเป็น Nexx รุ่น SX หนึ่งร้อย นะครับ โดยเจ้าหมวกเจ้า SX หนึ่งร้อย นะครับเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาจากตัว เอ็กซ์ ดี วัน ที่เราเคยรีวิวไปในคราวที่แล้วนะฮะโดย SX หนึ่งร้อย นะครับจะทำมาเป็นหมวกทางเรียบโดยเฉพาะ นะครับผม สำหรับสายสปอร์ตหรือว่าสายที่ขี่ถนนดำเป็นหลักนั่นเองนะครับไม่รอช้าครับเดี๋ยวมาดูโฉมหน้าหน้าตาของเจ้าหมวก SX หนึ่งร้อย กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง โดยในกล่องที่ให้มาครับผมตัวเจ้าหมวก SX หนึ่งร้อย นะครับในกล่องจะมีเป็นตัวถุงผ้านะครับกับหมวกที่ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนอกจากนี้ก็จะมีตัว pin lock ครับแถมให้อีกเช่นเคยนะครับเป็น pin lock นะครับที่เข้ากับตัว visor หน้าหรือ shield หน้าเองเลยนะครับแถมให้ด้วยในกล่องนะครับผม อ่านี่ก็คือหน้าตาของเจ้า SX หนึ่งร้อย ครับผมรูปทรงค่อนข้างดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตเร้าใจ มี เส้นสายลวดลายนะฮะที่ดูวัยรุ่นมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้เองนะฮะตัว SX หนึ่งร้อย นะครับมีเฉดสีให้เลือกมากมายทีเดียวนะครับน่าจะ รวมๆสามสิบเฉดสีเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสีเรียบ สีด้านสีเงาที่เป็นเฉดลวดลายและสีพื้นนะฮะมีให้เลือกมากมายทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าหมวกตัว SX หนึ่งร้อย ใบนี้นะครับผมพูดถึงเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยกันก่อนนะครับหมวกใบนี้ครับได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น อี ซี อี นะครับผมแล้วก็ ดอท ดี โอ ที นะครับผมก็คือผ่านมาตรฐานความปลอดภัยทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วยเลยทีเดียวและเจ้าหมวก SX หนึ่งร้อย นะครับก็ได้นำฟีเจอร์หลักๆนะฮะจากตัว เอ็กซ์ ดี วัน มาใช้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของ visor หน้าครับหรือว่า shield หน้านะฮะที่ทำให้มีขนาดใหญ่นะฮะซึ่งช่วยให้ทัศนวิสัยนะครับมีมุมมองที่กว้างมากขึ้นนะครับสามารถมองเห็นได้รอบข้างได้มากขึ้น แล้วก็ทีนี้ครับผมในตัวหมวกเองนะครับแถมมากับตัว pin lock นะครับอย่างที่บอกว่า pin lock มีแถมให้ในกล่องนะครับก็สามารถที่จะนำมาใส่เข้ากับตัว visor หน้าได้นะครับเพื่อช่วยกันฝ้านะครับได้โดยแถมมาในกล่องเลยทีเดียวและส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ Nexx จะมีมาแทบในแทบทุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับก็คือในช่องอที่ไว้ใส่สำหรับบลูทูธนะครับอุปกรณ์สื่อสารหรือที่บ้านเราเรียกกันว่าบลูทูธนะฮะก็คือ Nexx เองก็ทำสล็อตมาทางด้านข้างแล้วครับว่าสำหรับใส่บลูทูธซึ่งของยี่ห้อที่คู่กันกับ Nexx นะฮะก็คือ XCOM นะครับก็จะมีช่องทำมาพร้อมใส่เลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไป หาตัวติด หรือไปเจาะหรือไปอะไรนะครับกับตัวหมวกก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับอีกฟีเจอร์อย่างหนึ่งของเจ้าหมวก Nexx ใบนี้ครับคือทำมา ให้เป็นขนาด Asian Fit นะครับก็คือตัวหมวกเองทำมาให้เข้ากับสรีระใบหน้าของคนเอเชียนะครับมากขึ้นนะครับก็คืออย่างที่เรารู้กันว่าสรีระทางทางด้านของทรงกะโหลกหรือทรงหน้านะฮะของทางฝรั่งกับเอเชียเนี่ยแตกต่างกันเจ้าหมวกตัวนี้เองนะครับก็ทำมาให้ฟิตเข้ากับใบหน้าของคนเอเชียด้วยนะครับในเรื่องของตัวนวมต่างๆนานานะครับตัวเปลือกหมวกเองนะครับเป็น thermoresin นะครับฉีดขึ้นรูปนะครับผม ก็คือการันตีในเรื่องของความแข็งแกร่งด้วยนะครับทนทานแน่นอนตัวนี้ก็นะฮะขึ้นรูปแบบสามมิตินะครับผมเพื่อ ความสะดวกสบายในการสวมใส่นะครับผมแล้วก็ตัวนวมเองนะฮะ จะสังเกตได้ว่า สามารถถอดซักได้ทุกชิ้นแล้วก็จะมีเป็นชิ้นล่างสุดนะครับอ่าเป็นชิ้นรองขึ้นมาเห็นไหมถ้าถ้าแหวกดูจะเห็นมีนวมข้างในอยู่แล้วก็มีตัวชิ้นนี้เพิ่มขึ้นมาซึ่งตัวชิ้นนี้ครับผมจะช่วยในเรื่องของการลมนะฮะการลมแล้วก็ทำให้หมวกเนี่ยเงียบขึ้นเวลาขับขี่การลมที่มันหวนเข้าข้างใต้นะครับผม นะฮะก็จะมีนวมชิ้นนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมาส่วนนวมด้านในก็สามารถที่จะถอดซักได้ทุกชิ้นนะครับสามารถถอดนำมาทำความสะอาดได้นะครับ ส่วนตัว รัดคางครับให้มาเป็นแบบว่า buckle นะครับ นะฮะเป็น quick strap เป็น buckle ก็คือเสียบล็อกเข้าไปได้เลยปึ๊บเสียบล็อกก็อยู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีแผ่นติดใต้คางกันลมหวนนะครับที่มาพร้อมคู่กันกับนวมนะครับ มาต่อที่เรื่องของระบบระบายอากาศในตัวหมวกนะครับช่องลมเข้าต่างๆนะครับช่องลมเข้าหลักๆก็จะมีบริเวณปากนะครับหนึ่งช่องทางอันนี้นะฮะก็คือบริเวณปากคือเปิดปิด ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีบริเวณทางด้านหน้าผากข้างบนนะครับตรงนี้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเปิดกับปิด นะครับ ส่วนช่องลมออกก็จะมีด้านทางด้านหลังสองช่องทางนะครับคือทางนี้เลย เป็นสำหรับลมออกข้างหลังนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ตัวหมวกให้มาใบนี้ครับผมก็คือในเรื่องของแว่นกันแดดนะครับหรือว่า Sun Visor นั่นเองโดยมีระบบฟังก์ชันควบคุมอยู่บริเวณทางด้านข้างทางด้านซ้ายมือของหมวกนะครับก็คือสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเปิดปิดได้อย่างง่ายดายแล้วก็ตัว แว่นกันแดดตัวในนี่เองนะครับสังเกตได้ว่าให้มาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับเวลาปิดลงมาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ ครอบคลุมทั้งหมด กับตัวช่องมองเลยทีเดียว นะครับเพราะหมวกบางใบให้มาบางทีอาจจะแค่ครึ่งเดียวหรือว่าไม่เยอะไม่ใหญ่อย่างนี้นะครับอันนี้เรียกได้ว่าให้มาค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ครอบคลุมมุมมองทัศนวิสัยแทบทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับผม ตัว breast guard เองครับตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดออกได้ด้วย นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากใส่ ก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนออกมาได้นะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของตัว visor หน้าตัว shield หน้านะครับก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโดยใช้ปุ่มทางด้านข้างนะฮะง้างออกแค่ง้างลงแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับจะมีปุ่มตรงนี้ นะครับง้างเสร็จแล้วก็สามารถที่จะดึงออกได้เลยทำให้สามารถที่จะเปลี่ยนตัว shield หน้าได้อย่างสะดวกและรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักครับผมน้ำหนักโดยเจ้าหมวกใบที่เราได้นำมารีวิวในวันนี้นะครับเจ้าหมวก Nexx SX หนึ่งร้อย ใบนี้นะครับ น้ำหนักนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับซึ่งหมวกใบนี้เป็นไซส์ S นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรัม ซึ่งน้ำหนักในไซส์อื่นก็จะแตกต่างกันอยู่เพียงไม่หลักไม่หลักสิบกรัมนะครับก็ต่างน้ำหนักจะแตกต่างกันไม่มากก็ตกเฉลี่ยที่มัน หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับน้ำหนักส่วนกลางก็นับว่าไม่หนักไปไม่เบาไปน้ำหนักกำลังดีนะครับ ในการจับถือก็ไม่รู้สึกว่าหมวกใบนี้หนักหรืออะไรยังไงนะครับสุดท้ายครับเรื่องของสนนราคานะครับเจ้าหมวก SX หนึ่งร้อย อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคาที่ หกพันเก้าร้อย บาทเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับในช่วงในหมวกช่วงราคากลางๆนะครับกับฟังก์ชันที่ให้มาค่อนข้างครบนะครับเอาละครับแล้วสำหรับใครที่สนใจในหมวกใบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงในช่องทางติดต่อนะครับถ้าหากสนใจก็สามารถที่จะเข้าไป ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายหมวก Nexx นะครับและวันนี้นี่ก็คือรีวิวของเราครับกับหมวก Nexx SX หนึ่งร้อย นะครับและสำหรับเทปหน้าเราจะนำอะไรมารีวิวให้ชมกันอย่าลืมติดตามในเทปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ